บันทึกรายการประจำวัน มาที่ระบบบัญชี บันทึกรายการประจำวัน เลือกสมุดรายวันนะครับ ต้องเลือกสมุดรายวันเองนะครับ ในกรณีที่เราต้องการบันทึกบัญชีเองนะครับ เลือกสมุดรายวัน รหัสบัญชีก็สามารถที่จะกด เอฟ สาม หรือว่าดับเบิลคลิกได้นะครับ ป้อนบันทึกยอดนะครับ หรือในกรณีที่เราจำผังบัญชีเองได้ก็ป้อนได้เลยนะครับ เมื่อรายการครบนะครับ แล้วก็มีการลงบัญชีที่สมดุลกันแล้วนะครับ สามารถที่จะบันทึกได้เลย พิมพ์เอกสาร โปรแกรมจะช่วยอย่างเดียวในการทำรายการก็คือ เมื่อมีการบันทึกข้อมูลแล้วมันไม่มีการสมดุลกันนะครับ เช่น นะครับ ในกรณีที่การบันทึกบัญชีที่ไม่สมดุลกัน โปรแกรมก็จะช่วยเตือนให้นะครับว่ามีการลงบัญชีที่ไม่สมดุลเท่านั้นนะครับ ส่วนที่ว่า ผังบัญชีตัวไหนอยู่ฟากเดบิตหรือเครดิต ตรงนี้ลูกค้าต้องรู้เองนะครับ ในการที่บันทึกบัญชีจำเป็นที่ต้องรู้เองนะครับ